สวัสดีค่ะ ติดตามกันต่อเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่ธนพรค่ะ ในคลิปนี้เป็นคลิปซ่อมบำรุงค่ะ งานซ่อมค่ะ งานซ่อม พักรถแล้วค่ะ พักรถแล้วค่ะ บูมาหมดมื้อแล้วค่ะ แต่เช้าฮอดแลงค่ะ
บ่ว่าแต่ใหม่บ่ว่าแต่เก่าตัวเนี่ยก็มาเจอตอนี่ไปเบิด
จนว่าฮอดบ่าย 3 โมง4 โมงแล้วค่ะ นี่บูมาหมดมื้อเลยค่ะ นี่บ่มีเวลาพักจอดพักค่ะ พักทั้งคนพักทั้งรถค่ะ เวลาพักก็มาเบิ่งเลยค่ะ งานซ่อมค่ะ งานซ่อม ใน4คันนี้เนาะเนาะค่ะเนาะ คูโบต้าM8540 เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ M8540 ปกติยังบ่ทันได้ซ่อมอีหยังค่ะ มา New Holland ค่ะ New Holland พักตอนนี้ก็มีซ่อมแหน่ค่ะซ่อมแหน่อีหยังน้อค่ะนี่ สงสัยเป็นลูกปืนค่ะนี่ New Holland ได้เบิ่งลูกปืนเนาะค่ะเนาะ เช็คลูกปืน เช็คความพร้อมเนาะค่ะซ่อมค่ะซ่อม นี่ค่ะ New Holland ลูกปืนค่ะ ลูกปืน เจอลูกปืนค่ะ มา
นั่นนั่นนั่น
จอนเดียค่ะ มาเมืองขั้นจอนเดีย จอดซ่อมอันไหนกันค่ะ ลูกปืนแตกค่ะ ลูกปืนแตกค่ะ จอนเดีย5065E ลูกปืนแตกค่ะ นี่ค่ะกำลังเฮ็ดกำลังซ่อมกันเลยค่ะนี่ ซ่อมซอยกันเบิ่งซอยกันค่ะ ทีมงานนี่เอา ใส่ลูกปืนใหม่ค่ะเพราะว่าซื้อลูกปืนอะไรลูกปืนมาเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยก่อนโรงงานอยู่แล้วค่ะ พองาน500 600ไร่นี่จังไดก็เจอแท้ๆแหละค่ะ ลูกปืนนี่ เตรียมความพร้อมไว้เลยค่ะซื้อมาไว้เลยค่ะ แตกยามไหนเปลี่ยนยามนั้นแหละค่ะนี่ อยู่ไกลร้านเด้ค่ะนี่อยู่ไกลร้านค่ะ อยู่ในทุ่งมูลพี่ค่ะ ไกลร้านซ่อมเนาะค่ะเนาะต้องเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมค่ะ บ่แม่นอยู่ใกล้ๆเด้ค่ะนี่ นี่แหละค่ะ งาน500ไร่เพิ่มอีก200กว่าก็เป็น800ไร่ค่ะ รับเพิ่มมื้อเช้านี่ค่ะ รับงานเพิ่มอีกแล้วค่ะ เป็น800กว่าไร่ค่ะ อ่ะ ทีมงานกำลังซ่อมรถกันอยู่ค่ะ JONE DEERE 5065E นะคะน้องลูกปืนแตกค่ะ
เอาของไฟมานี่แน่นเหมือนนี่สบายเลยตัวนี้โอ้ยคือเก่าแหละ เอาอันนี้มันไปซ่าๆมันไปเป็นห่วงเป็นหางอยู่เว้ย
พอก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 
โอ้ยฟ้าเห็นมันมากหลาย ทั้งนี้เขาก็มีคนมากหลายล่ะ
ก็ดีแล้วแหละมีคนมักนั่นน่ะ เขาก็มักย้อน YouTube นี่แหละเขาว่าเป็นคนมันคนขยัน นี่แหละค่ะ ซ่อมค่ะ เครื่องอัดจระบีเนาะค่ะเนาะ ไปมึงนิวฮอลแลนด์ค่ะบัดทีนี้
ทำแล้ว
นิวฮอลแลนด์กับถอดด้วยกันค่ะนิวฮอลแลนด์
ว่า ถ้าเขาเรียกมันไม่เขา ต้องไปกัดบ่ เออเขาเรียก เอาหมุนมาที่หมุนหมุน หมุนที่มาที่ ใจเย็นนะโอ้ยก็คือเขา ผมหมุนออกละ บ่เดี๋ยวหลุดเลย เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุดแล้ว ลูกค้าเข้าเลย เขาไม่ตั้งหลายเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ มันก็แดงเลย แต่ว่าเจ้าก็เพิ่งลงเพิ่ง นี่ พวกเขาว่า เอาไปพร้อมกันเลย
ตัวนี้มันมาใหม่ตัวนี้ น็อตลูกเข้าไปเลย
นี่แหละค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะคะเนาะที่ติดตามรับชมมาตลอดก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหลธนพรอีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะ นี่แหละค่ะจอดพักค่ะบูมาหมดมือแล้วค่ะ บูมาหมดมือเลยค่ะแต่เช้าฮอดแลงฮอด3 โมง 4 โมงนี่ค่ะบ่ทันได้พักกันเลยค่ะจอดพักกินน้ำกินทากันค่ะ ทีมงานนี่บูตลอดค่ะพักยามเดียวคือเวลากินข้าวค่ะ รอบนี้พักซ่อมค่ะพักซ่อมเหตุงานมามือที่3ค่ะเหตุงานมามือที่3มีซ่อมเลยค่ะลูกปืนค่ะลูกปืน
ว้าย
ซ่อมลูกปืนกัน2คันเลยค่ะ New Holland กับ John Deere 5065E ค่ะ
ได้ก็ว่าเขาบ่ได้ที่เขาไป
เจอลูกปืนก่อนหมู่เลยค่ะนี่
เราจะได้ใบผ่านเราจะใบผ่าน
2 คันนี่ค่ะ จอห์นเดีย 5065E กับ
ใบผ่าน
New Holland
ไปถอดมือโค้ง
TT 4.65 ค่ะ
ไปหมดแล้วว่าลูกปืนมันไม่ อะไรลูกปืนใหญ่บ่ โอ้ยไปเก็บเอาไว้อยู่โอ้ไปว่าไปหากูนะเมื่อวานนี้นี่แหละกูมัน
ได้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอาเป็น นะเอาเป็นกระเจียวนี่นะกูแต่ มันบ่มี
ฝามัน
เจียวใน ตัวนี้เป็นเจียวนอกมันบ่ ตัวนี้เจียวในมันบ่มีเลย บ่มีเจียวจับ เราผาเสร็จแล้วมึงหยิบนอกผาหลุดหลุดเจียว นี่เจียวมัน เห็นบ่ เจียวมันหลบมาเลยเหรอ เจียวในมันหลบมาเลย
ฝายมึงมันหูแบบ
เอามือผายเบิ้งผายมึง ไอ้หมอลงตัวคน ลองหมุนมึงลองหมุนไปเลย
เขาเลย
ต่อไปมาเด้ออีเกี่ยวเด้อ
แม่บ่ เขามีเกี่ยว
พอดีแล้วไปสองอันพร้อมกันเลย
เรียน แต่ว่าของเขานำสองว้าแล้ว เป็นพระเอกแน่จังมือ แม่นอนพระเอกจังไดต้องสิ ไปสิ งานเข้ามีงานเข้า กอดซุ้นบ่ได้ตัว
ใครเนี่ยแต่บ่
อันนี้แต่บ่ซูนมันให้มันรุดหนี อันนี้ก็ใจดีใจดี อ๋อข้างหน้าก็ซ้ำนี่วะ เงกันสิวะ เบิ่งกิเลงมันเข้ามาแรงนี่มันมาจอดกิเลงถอดตากันออกเลงเบิ่งมันสิเป็นจังได แต่ว่า
เพชรเลยใบ
แต่ว่าใบกลางกับใบหลังทรง แค่นี้
ผมไปเขาอยู่ที่ไทยมัน
เชื่อมข้างหน้าเด้อ
ที่แจ้งดี
เชื่อมข้างหน้าตัวข้างหลังก็ติดจานไป
มันบ่ใช่ปัญหาดอกมันบ่ทันได้ฉีกออกไปนอกมันคือฉีกเหมือนจังซี่ว่าเฮากำลังคุยนี่ นี่แหละ ปกติแล้วมันฉีก
อันนี้มันอันเก่า
ปกติแล้วมันฉีกไม่ฉีกไปจังซี่
อันนี้มันอันนั้นนี่ใบหลังมันใบใหม่หมู่นี่เขายัดไปเรื่อย
อันนั้นมันหยังมันฉีก มันมาฉีกลัดหน้านี่เฮากำลังคุยกันแม่นที่ฮู้ครับ เดี๋ยวมันหลวมบ่บ่แม่นบ่บวม
มันเก่าเลย
อยากได้ไหมเว้าใส่ง่ายสิเนาะ แน่นอน
อันเพราะว่าหลังกันได้ใหม่
เออเนาะวันนี้ก็เงียบเมื่อมันนี่ขึ้นไปนาน เอาไว้ไว้นี่อีก เนาะ เป็นสายมาได้ส่งนี่ติ
อ้าวพเนกใครเอาไปฟอกเอาไปด้วย
หาพี่มาผู้เดียว
ฮะ
พี่มาผู้เดียว เหมือนคุยเขาบ้าน
เขาอยู่ โหก็ยังมาอยู่
กันคู่ไปคู่กัน แต่ว่าคู่เดี๋ยวเป็นทำท่าหล่อลิงไปหน่อยเนาะ
บ่ได้ดอก
นี่ไปฝากเฮ็ดได้แน่ท่าน
พูดไปเฮ็ดอยู่พูดบันอ้อค่าเดียวบันใหม่
มาพี่เงินนะ
บ่บันใหม่
มันไม่นะ
โลกกึ่งใหญ่
ไปมันไหนก็คือกันนั่นแหละ
มีแต่ไปเฮ็ดอยู่พุ่นละเคยเฮ็ด
ลงกึ่งเลยทางพาดไปนั่นน่ะ
ลงกึ่งไม้เลยป้อมไปนั่นนะ
บ่บันใหม่พุ่นน่ะ
ปุ่นกลางทงปุ่น
เออ
เขาสั่งมันหายพูดว่าไอ้หาย
บ่ให้
หายพูด มันเขาไปนั่งซื้อมันก็หายเนาะไปเอาไปนั่งข้างนอกใครตัวไอ้นั่งร่างกันไปนั่งข้างนอกบ่ต้องมานั่งข้างในหรอกเพิ่นว่า
เกะกะการทำงานเขา
หายกันเนาะโอ้ย
เขาบ่ให้เบิ่งงานเลยเด้นั่นแถวนั้นเขาบ่ให้เขาไปเบิ่งเลย
วนตีนแท้
แต่ว่าเขาพร้อมดี อุปกรณ์คนพร้อมเก่ง
โหแม่นอยู่พร้อมอยู่กะลูกผู้ใหญ่
ลูกเขยผู้ใหญ่นั้นผู้ใหญ่น้อยผู้ใหญ่น้อยผู้ใหญ่นั้น
ผู้ใหญ่นั้นนั่น เออผู้ใหญ่น้อย ลูกเคยผู้ใหญ่น้อย
นี่แหละค่ะ
แต่กี้ก็ฮู้จักกันอยู่กับผู้ใหญ่น้อยน่ะ
บุกงานมา 3 มือค่ะ บูมา 3มือค่ะ
เล่นลูก
รถ4คันค่ะ 3 รุ่น3 ค่ายเนาะค่ะเนาะ
บ่รู้ว่าเฮาไปจบไว้ไหม
ก็จะมี John Deere 5075E คันหนึ่งแล้วก็ John Deere 5065E คันหนึ่งแล้วก็ New Holland TT 4.65 เนาะค่ะเนาะสุดท้ายคันที่4 Kubota 8540 ค่ะ บูมา3มือมือนี้จอดซ่อมกันค่ะ จอดซ่อม อีกคันหนึ่ง
เอาไปอัด
จอห์นเดียร์ 5065E ค่ะ นี่แหละค่ะ ใบ
ไว้มากี่ร้อยก็ยามันต่อไหม
ผานไถ
รถไหนสิไป
ลาวค่ะลาวนี่ค่ะ
มาเอาน้ำมูลนี่แหละไปเฮาเบิ่งเวลานำ
ลาว
จวดจาดจัก
มา
โยเขายัง
ชั่วโมง
ลูกปืนแตกปลอมค่ะ
เปิดดากอันนี้อยู่ให้เป้า
ฮะ
เป้า
เปิดดากยังอีก
พี่อัดตัวนั้นอัดตัวสองนะมันเปิดฝาให้แล้ว
มานิวฮอลแลนด์กับลูกปืนค่ะเปลี่ยนลูกปืนใหม่
เปิดดากมีหยัง
สิอัดอีกเหรอวะ
โห
ถอดแล้วตี
พอแล้วบัวยังสลัก
หมุนเข่าติ
แมนแมนมันหลักอักนั่งยิ้มอยู่ข้างในอีกแล้วติ
เออ หมุนเข่าก็คุกๆลงมาอีกก็ช่วยเด้
คิม
เอาหมุนเข้าไปเบิ่ง ได้ยาวเฮา จักชั่วโมงพอได้มา
ฮักด้วย
นั่งแซ่บๆแหม่มันแซงว่าย่างเก็บมันแซงเก็บ10หัวก่อนพอได้คนละ2หัว
ตรงไหนล่ะ
บ่มีดอกข่อยได้2หัว
ไอ้แนมเห็นไว้แต่แม่มันอยู่บนไหน
นี่ล่ะ
นี่เพชรดี
ไปเก็บมันแตงแล้วค่ะ คนหนึ่งคนหนึ่งก็ซ่อมรถค่ะ
ถ้ามาโผล่หาก่อนครับผม
สั้นสั้นลง
เดี๋ยว พูด ไปทำอะไร สบาย เราถึงเรา
นี่นะคะ
หลายตัว
ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อคลิปหน้าจะเป็นงานดันค่ะ บูงานดันกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้ บูงานไถมาหมดมือฮอดแลงแล้วมือที่3ก็มีการซ่อมก็เป็นธรรมดาแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานก็ต้องมีซ่อมมีหยังกันเรื่องปกติเนาะค่ะเนาะ4คันค่ะ มีซ่อมอยู่2คันเนาะค่ะเนาะก็คือจอห์นเดีย 5065E ค่ะ ทั้งลูกปืนทั้งใบมีดใบผานไถนี่ค่ะใบผานไถนี่ ลาวเนาะค่ะเนาะคันนี้เนาะค่ะ ถอดออกไปแล้วค่ะ ใบหน้าค่ะ ใบหน้าลาว ลูกปืนแตกพร้อมค่ะ ที่นี่ก็มาคูโบต้าปุ๊บแผ่นได้เป็นหยังค่ะ85มานิวฮอลแลนด์ นิวฮอลแลนด์ลูกปืนค่ะ เกี่ยวกับลูกปืนคือกันค่ะลูกปืนแตก
หมุนอย่างเงี้ย
ลูกปืนใหม่ค่ะ
มูลกระเทียม
ใบที่สองใบแรกค่ะใบแรกใบหนาคือกันค่ะ ถอดออกมันถอดออกหมดสุใบเลยตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ งานดันต่อค่ะเดี๋ยวให้เพิ่นสอมรถก่อน สอมรถเฮ็ดรถกันนะคะเนาะ อู้ผุดอันผุนเพิ่นยางหาเก็บมันแซงเด้อค่ะเด้อผุนผุน มันแซงก็มีเด้อค่ะผุนเพิ่นยางหาเก็บมันแซงค่ะผุน มันแซงมาหนึ่งกินกระแสบกับมันดีเด้อค่ะเนาะค่ะเนาะ มันแซงขางมุ่นนี่แม่ค่ะเพิ่นยางหาเก็บมันแซงดูค่ะ สำหรับผู้ที่เขามาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะ ก็ติดตามรับชมช่องไร่ธนพรในเด้อค่ะเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไร่ธนพรในเด้อค่ะเด้ออยู่มุมขวามือค่ะทางใต้ค่ะคำว่าติดตามตัวหนังสือสีแดงๆกันเนาะค่ะเนาะติดตามรับชมกันได้ค่ะสำหรับผู้มักรถเนาะค่ะเนาะบ่ผิดหวังเลยค่ะบ่ผิดหวัง ติดตามได้รับชมได้คอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์เรื่องรถเนาะค่ะเนาะ แนะนำอยากแนะนำอยากแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้แบ่งปันกันกะมาเม่นในใต้คลิปได้เนาะค่ะเนาะ ติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะงานดันเด้อค่ะเด้อ